อ๋อโห
หล่อมากเลยนะ หล่อมากเลย เลยบอกว่าแจกก่อนไงวันเนี้ย
เพลงของ Nat เขาเล่นคอร์ดผิดด้วยได้ยินว่า
ใช่ แล้วเห็นพี่ Nat หันไป
ไม่ถือ แต่ไม่ต้องถามได้ ครับ อย่างเงี้ยนะ เป็นเพลงที่มันไม่มีอะไรเลย
ผมเหมือนเซนเซย่าเลยอ่ะ
เอามา
เท่มากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วพวกพี่อ่ะ
พี่นัทได้ติดขากางเกง ได้เลยสักอย่าง
ไปแล้วนะครับต้องรอลาใครไหม
เดี๋ยว
ไปแล้วนะ ไม่มีใครอีกหรือเปล่าครับ
นัด
โอ้โห บนเวทีก็เต็มตัวไปตั้งนานแล้ว
พี่ Nat พรุ่งนี้ผมทรงนี้อีกนะ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอะหล่อดี
ยาก
พี่ทำเองป่ะพี่ Nat
เองครับ
สุดยอดสุดยอด
ทำเอง พรุ่งนี้ผมไม่เอาผมตรงนี้แล้วทำยากไป
ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกันพรุ่งนี้พี่ Nat
พี่ก่อช้าง350,000 ล้านยังไม่พอเก๋มันจะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ครับขอบคุณมาก
พี่ Nat บ๊ายบาย